ว้าย ไคแน่
เจ้าเฮ็ดหยังอะ ฮะ
เฮ็ดหยัง ว้าย ไคแน่
เจ้าเฮ็ดหยังอะ ฮะ
เฮ็ดหยัง
โอ้ เฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดหยัง
อิหยังนี่ของเจ้านี่
ก็แนวแก้ขัดข่อยหั่นล่ะ
แนวแก้ขัด
แม่น ก็ย้อนเจ้าหั่นล่ะ ไปติดอีนมโต ไปติดอีน้องปลา ไปติดอีหัวแดง อันนี้ล่ะแก้ขัดข่อย
สุดบ่บัดนี้
ธรรมชาติสวยงามแท้ปะ เย็นดีขนาด ลมพัดดีดี เอา บักแดง เอา มาคือๆ แท้ล่ะบัดนี้ <laughs> มีคนอยู่บ่ล่ะ แถวนี้บ่น้อ คนอยู่แถวนี้บ่น้อ แดง มึงอย่าบอกไผเด้อแดง <laughs> แก้ขัด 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 โอ้ คือๆ ได้ล่ะ เออ คือๆ โอ้ ว่าแล้วก็คือๆ ได้ละเนาะ คือๆ ได้ละเนาะ โอ้ โอ้ เฮ้ย เจออีกแล้ว ว้าย เดี๋ยว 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 เออ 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 ไข่ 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 เออ เออ ไข่ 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 อย่าบอกไผนะจ๊ะ โอ้ย เออ ว่าคือ เออ เอ้า เฮ้ย เจออีกอันแล้ว ลองเบิ่งกันนะ ลองเบิ่งกันนะ เออ ลองเบิ่งกันนะ เออ อุ๊ย แดง ไม่พูด อุ๊ย แดง ไม่พูด เออ เออ คือแท้วะ โอ้ โอ้ แล้วพอดี โอ้ คือ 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 อุ๊ย อันนี้ก็คือ คือได้ละ จัด จัด
มันเฮ็ดหยังวะ
จัด จัด โอ้โห จัดก่อน จัดก่อน อู้ เออ คือ คือ คือ
โอ้ เพิ่นนี่เนาะ
เออ โอ้ย ว้าย ไคแน่
เจ้าเฮ็ดหยังอะ ฮะ
ว้าย ไคแน่
เจ้าเฮ็ดหยังอะ ฮะ
เฮ็ดหยัง
โอ้ เฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดหยัง
อิหยังนี่ของเจ้านี่
ก็แนวแก้ขัดข่อยหั่นล่ะ
แนวแก้ขัด
แม่น ก็ย้อนเจ้าหั่นล่ะ ไปติดอีนมโต ไปติดอีน้องปลา ไปติดอีหัวแดง อันนี้ล่ะแก้ขัดข่อย
สุดบ่บัดนี้